มันไม่รอดอยู่แล้วเว้ย
โนวาซับเฮกเตอร์ฉันโดนไล่ฆ่าอยู่
อยู่ไหน
เดี๋ยวตอนนี้อยู่แถวร้านรถมือหนึ่งนายเตรียมนายหาเพื่อนแล้วก็ไปรอกันที่บ้านเลยแล้วก็ลุมยิงแม่งเลย
จะล่อมาบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ด่วนเลยนะรถมาแรงกว่าฉันเนี่ย
เออ
เอ้ยไปไหนวะ ร้อยอ่ะไม่รอดแล้วพวกลงมาลงมาพวก
โอเคโอเค โอเค
รวมเร็วแกขึ้นรถไปแกขึ้นรถ
ไปเร็ว
เวนเร็วไอ้เวนแกขึ้นรถ
แม่เวน โอ้ยแกตายแน่
โอ้โหมาได้ยันรออ่ะ
ตายแน่
เฮ้ย แต่
เว้ยแกเดินตามมาเว้ย
เอ้ยก็เดินตามไปสิ ไปเลย
จะตกติ่งด้วยกระโดดนะเว้ย
กลัวแล้วแกว่าเวน
เข้ามาดิวะ
พี่ส่งข้อความมาให้รีบข้ามเร็ว
โอเค รู้ตัวไหมพวก เวนเอ้ย เอ้ยไอ้เวนรีบไปก่อนเร็วพวก มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนเว้ยมันไม่รอดอยู่แล้วเว้ย
ปืนในมือถือไว้ให้แน่นกล้าจะยิงก็เอาให้แม่นดาบเดียวช่วยสะพายให้แล่งต่อให้ตาย respect กูก็ไม่มีให้แม่งเกิดมากันอย่าง
ไงวะยากไปหน่อยนะไอ้กลวกเอ้ย
ฉันเห็นรถคันสีขาวขับผ่านมานะ
โอ้โหเฮ้ยฉันเกือบโดนตุ๋ยตูดแกรู้หรือเปล่า
ไปที่นี่เถอะ